เอาละครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับบ้านน้อยน่าอยู่ The Series นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนการก่อสร้างที่ต่อเนื่องมาจาก episode แรกนะครับในเรื่องของการทำหัวเสาครับต่อหัวเสานะครับผมเพื่อที่จะวางคานคอดิน ถ้าช่างตามบ้านก็จะเรียกว่าทำตะกร้อครอบหัวเสานะครับหรือว่าถ้าเป็นศัพท์ทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่า footing นะครับผมซึ่งเจ้าตัว footing นะครับหรือว่าตะกร้อครอบหัวเสาเนี่ยมีหน้าที่หลักๆก็คือรองรับน้ำหนักจากโครงสร้างทั้งหมดนะครับมาลงที่ตัวเสาเข็มแต่ละเสานะครับผม
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
อินโทรมา
น้ำหนักของอาคารก็มาจากพวกพื้นสำเร็จมาจากพวกอุปกรณ์ built-in ต่างๆในบ้านนะครับผมก็จะถ่ายมาที่ตัวเสาแล้วก็ตัวคานแล้วก็จะมาลงที่ตัวเสาเข็มนะครับประมาณนี้นะครับหน้าที่ของเจ้าตัว footing ตัวนี้นะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่าครับ
คานคอดินก็จะอยู่ประมาณตรงที่ไม้พาดอยู่นั่นแหละครับคอดินงานต่อไปคือคานคอดินครับ
เนี่ยคือตอม่อ
นี่ไงตอหม้อที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตอหม้อมันจะห่อเสาเข็มเอาไว้
เอาไว้ทำอะไร
รับน้ำหนักคานคอดิน คานคอดินจะรับน้ำหนักเกือบทั้งอาคารเลยนะ หลังจากที่ครอบตะกร้อสี่เหลี่ยมไปแล้วตะกร้อ footing ก็เทตัวคอนกรีตแล้วก็หล่อขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ footing จะหุ้มหัวเสาเข็มอีกทีหนึ่งครับแล้วก็หล่อเสาขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเชื่อมต่อในการทำคานคอดินครับตัวนี้ที่เห็นว่าเสามันอยู่ใกล้กันเพราะว่าตรงนี้เป็นเสารับบันไดครับ เสากลางคือเสาแบ่งระหว่าง อาคารครับแล้วก็เสาสองเสาที่อยู่ข้างหน้าข้างนี้ก็คือ เป็นเสารับบันไดครับเนี่ยเสานี้ นะครับแม่ประมาณนี้แล้วคร่าวๆนะครับ ก็จะมีทีมช่างเขานอนที่นี่เลยครับค้างแรมที่นี่เลยเพื่อจะเฝ้าของเลยครับเฝ้าเหล็กเฝ้าพวก อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ นั่นก็คือช่างเขาจะดัดเหล็กข้ออ้อยให้มันตรงครับเพราะว่าตอนขนส่งมานี่มันพับมาครับก็เลยต้องมานั่งยืดเหล็กกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ยืดเสร็จก็จะไปวางรวมกันครับ เพื่อที่เวลาใช้งานมันจะได้ใช้ง่ายครับ นะครับเห็นไหม มันงอมาลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้เอาไว้ นะครับอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ
ปอกคานครับ
อ๋อปอกรัดคาน แล้วอันนี้มันเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะครับนะครับ ข้ออ้อยเหรอครับ อย่างนี้มันกี่หุ่นครับ
6 มิล
16 มิลลิเมตร ตัวนี้คือใช้วางอะไรครับ คานเหรอครับ
แม่นครับ
คานด้วยเสาด้วยใช่ไหมครับ ทั้งคานทั้งเสา แล้วตัวนี้แบบนะครับ มันเล็กกว่าหน่อยนึง อันนี้ 12 มิล
แม่นครับมันมีหนึ่งตะแกรง
ครับ
ฟุตติ้งสอง เหล็กคานบางส่วนก็มี
อืมอ๋อแต่ 12 มิลส่วนใหญ่เป็นเขาเรียกว่าตะแกรง footing เหรอครับ
แม่นครับ
อืม
ครับมีเสริมเหล็กเสริมคานมีเหล็ก12อยู่
แล้วไอ้ตัวเรียบๆอย่างเงี้ยครับน้าเขาเรียกว่าเหล็กอะไรครับอย่างเงี้ย
9 มิลครับ
เหล็ก 9 มิล
เหล็กเส้น9 มิล
เหล็กเส้น 9 มิล
แม่นมารัด รอบฟุตติ้งเทื่อนึง
อ๋อ อ๋อมารัดรอบ footing ต้องเอามาทำเป็นปลอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แม่นรอบ
อืม
ตะกร้อครอบเข็มนั่นนะครับ
อ๋อแต่ว่า footing มันครบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
แม่น
อ๋อมันเกินใช่ไหมครับ
แม่นมันก็มันเกิน
อ๋อเกิน
มันได้เสียบนั่นเสียบนี่อีกอยู่
อ๋อครับมันก็ยังได้ใช้อยู่ใช่ไหม
แม่นมันมีเสียบ
ครับ เสาเอกกับเสาโทเนี่ย เหล็กมันยาวขึ้นไปขนาดนู้นแล้วเสาต้นอื่นนี่มันทำไมมันสั้นกว่าล่ะครับ
เสาเอกเสาโทที่จริงแล้วก็จะเฮ็ดมันส่ำกันนี่ล่ะเพียงแต่ว่า เฮ็ดให้มันยาวขึ้นไปเพื่อทำพิธีน่ะนะ
อ๋อ
เพราะเวลา
ครับ
ถ้าเราต่อเป็นชั้นไปจั่งซี้มันจะหาศูนย์ง่ายน่ะนะ
อืมครับผม
มันจะหาศูนย์ง่ายแล้วก็ระยะทาบเขามีอยู่เขามีระยะทาบเหล็กของระยะทาบเสา เขาจะเอาขึ้นฮอดคานชั้นแรกซะก่อนน่ะนะ
แล้วไอ้เสาที่มันโผล่ขึ้นมาจาก footing มันโผล่ขึ้นมาแค่นี้แล้วมันต้องต่อยังไงครับถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นชั้นสองอะคานชั้นสองเนี่ยครับ
ตัวไหนนะครับ
ไอ้ตัวนี้ครับ ตัวที่สั้นๆเนี่ยสมมติว่าเราจะต่อขึ้นคานชั้นสองนี่เราต้องทำยังไงครับ มันสั้นกว่า
ก็ต่อหน้ามันบ่สั่นได้นั่น
ไม่สั้นเหรอครับ
แม่นตัวหมอนอยู่ลงเลิกไปอีกเด้
อืม
ระยะทาบเขามีอยู่ระยะทาบเขามีอยู่สิว่าประมาณ40เท่าเป็นอย่างต่ำ
อืม
40เท่า
ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ ฟุตติ้งครับหรือตะกร้อครอบเสาหรือบางคนก็เรียกว่าตอหม้อนะครับก็คือรายละเอียดก็ประมาณนี้ก็คือเป็นตัวที่ยืดขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับตัวคานคอดินครับแล้วก็ตัวเสาที่จะขึ้นไปรับคานชั้น2อีกต่อหนึ่งนะครับหน้าที่ก็มีประมาณนี้ครับ
A few moments later.
ต่อไปครับก็จะเป็นการเทลีนครับเทลีนเพื่อที่จะเอาตัวลีนเนี่ยมารองรับคานคอดินก่อนครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเทลีนนะครับหรือการเทคอนกรีตเพื่อปรับผิวหน้าดินครับนิยมทำเพื่อเตรียมพื้นที่ไว้รองรับการผูกเหล็กและก็การเทคอนกรีตนะครับผมก็คือตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการที่จะผูกเหล็กเพื่อที่จะเทคานคอดินก็เลยต้องมีการเทลีนรองรับตัวคานคอดินไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวเหล็กเสริมเนี่ยควรจะมีคอนกรีตหุ้มอยู่ไม่น้อยกว่า5 เซนติเมตรนะครับเพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างครับและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมภายในนะครับในแบบระยะยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือแบบความสำคัญของการเทลีนก่อนที่จะทำโครงสร้างอะไรต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผม
คือ ช่างกำลัง ตีไม้แบบเพื่อเทลีนพื้นครับผม ประมาณนี้ครับ ตีไม้แบบเพื่อที่จะเทลีนอย่างนี้ นี่ครับ มันเป็นไม้อัดแผ่นประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง อันนี้คือเทลีนครับเทลีนประมาณ5เซนติเมตรนะครับผมก่อนที่จะวางคานคอดินต้องมีการเทลีนก่อนเพื่อให้ประคองเหล็กเส้นที่จะทำคานคอดินให้มันแบบอยู่แนวกึ่งกลางของแบบครับประมาณนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยครับว่าตอนที่วางไอ้แบบจริงๆอ่ะมันก็จะต้องมีลูกปูนด้วยนะฮะลูกปูนเพื่อที่จะ ไม่ให้เหล็กมันถลำออกไปด้านไหนด้านหนึ่งหรือไปชิดแบบเกินไปครับคร่าวๆก็โดยประมาณนะครับแม่วันนี้มาดูงานครับ อันนี้คือ เทลีนเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ มันก็จะสูงจากผิวดินประมาณ5เซนติเมตรครับผมแต่ว่าก่อนจะเทลีนก็ต้องมีการตบดินให้แน่นก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับ คงจะอีกสัก2วันมั้งครับถึงจะเทลีนครบ ทั้งหมด ตบดินแล้วผิวดินมันจะแน่นครับ นี่ครับ เห็นไหม วันนี้วันแห่งการเทลีนครับวันนี้น่าจะเสร็จนะ ดูแล้วน่าจะจบในวันนี้ครับ ใช้ปูนอันนี้เทลีนครับ แบบในการเทคานครับ เนี่ยเป็นแผ่นมาอย่างนี้ทุกวันนี้เป็นโลหะหมดแล้วเป็นเหล็กหมดแล้วเป็นแผ่นเหล็กหมดแล้ว ไม่มีไม้แล้วครับเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ ค่อนข้างหนักเลย หลังจากเมื่อวานที่มีการตั้งไม้แบบคือตัวนี้ครับ ไม้แบบเหล็ก มันจะมีตัวล็อกของมันมาด้วยเลยครับทำให้แนบสนิท เห็นไหมเป็นข้อเหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนข้อโซ่ครับล็อกเอาไว้ให้มันไม่เลื่อนไปเลื่อนมาครับ ตัวคานก็จะเรียบครับเนื้องานเวลาถอดแบบมาก็จะเรียบสนิทเสมอกันครับนี่ตั้งเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้คือฉีดน้ำเพื่อให้ปูนตัวล่างไอ้ตัว ชั้นลีนมันไม่ดึงน้ำออกจากเนื้อปูนซีเมนต์ที่จะเทลงไปใหม่เร็วเกินไป เขาก็จะฉีดน้ำเลี้ยงไว้ครับประมาณนี้ครับ นี่ฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ ก็ผูกเรียบร้อยดีนะ เว้นช่องไฟเว้นอะไรใช้ได้ วันนี้น่าจะเทคานคอดินเสร็จ น่าจะเสร็จแน่นอนเพราะว่าเทมาถึงข้างหลังแล้ว คร่าวๆโดยประมาณนะครับแม่ อันนั้นคือการจี้ปูนครับนั่นเครื่องจี้ปูน เห็นไหม
นี่ก็คือเครื่องจี้ปูนครับที่เขาเอาแหย่ๆเข้าไปในเนื้อคอนกรีตที่ยังเหลวๆอยู่ ก็คือเอาไว้ไล่อากาศที่อยู่ภายในนะครับ ก็คือให้เนื้อคอนกรีตเนี่ยเข้าไปได้เต็มเนื้องานนะครับ ไม่มีอากาศเข้าไปแทรก ก็จะทำให้ได้ตัวคานที่แข็งแรงขึ้นครับ strength ถูกต้องนะครับ ไม่มีฟองอากาศเข้าไปแทรกระหว่างเนื้อคอนกรีตนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการจี้ปูนไล่อากาศออกจากเนื้อคอนกรีตครับ
อันนี้ไม้เอาไว้ตอกยึดแบบครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าไม้อะไรเหมือนกันอะลักษณะเป็นไม้หน้าสาม ไม้ตอกแบบ อันนี้เป็นแผ่นน่าจะประมาณ8 นิ้วมั้งครับเนี่ยเอาไว้ยึดแบบลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้คือตอกไว้ทำอะไรครับนะครับ
บันไดครับ
บันไดอะครับ แต่ว่าไอ้แล้วที่อยู่ตรงข้างหน้าอย่างนั้นเหรอครับที่เป็น
มันจะเป็นระเบียงอะไรไม่รู้
ระเบียงเหรอครับตอกไว้ อ๋อคือให้มันแข็งเลยใช่ไหมครับแข็งติดเลย ต้องเสร็จวันนี้จะได้ปูนจะได้เชื่อมกันใช่ไหมครับ อันนี้คือการตอกบันไดครับ
เท คนละครึ่งไม่ไหวหรอก
ครับผม
ปูนมันจะจับกัน
ต้องเทให้จบในวันเดียวครับไม่งั้นปูนจะไม่เชื่อมกันครับ
มันเข้มแข็งมันจะไม่อยู่
3 days later.
หลังจากวันที่เทคานคอดินนะครับผมก็ไม่ได้ไปอีกเลยเป็นระยะเวลาสักประมาณ 2-3 วันได้นะครับพอไปถึงอีกทีเขาก็แกะแบบออกหมดแล้วนะเพราะว่าคอนกรีตมันแข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาดินมาถมให้เต็มไอตัวคานคอดินนะครับด้านในก็คือใต้พื้นบ้านนั่นเองถมให้เต็มแล้วก็อัดให้แน่นครับแล้วขั้นต่อไปก็คงจะเป็นการเทพื้นชั้นหนึ่งครับก็ประมาณนี้นะครับ
คานคอดินก็ ประมาณนี้ครับถอดแบบเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ ช่วงที่ถอดแบบนี้ก็ต้องรดน้ำเลี้ยงตลอดนะครับรดน้ำเช้าเที่ยงเย็นคือ ให้ตัวปูนให้ตัวคอนกรีตมันเซ็ตตัวได้อย่างเต็มที่ครับ ก็ต้องมีการรดน้ำให้มันชุ่มอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบคล้ายๆว่า ค่าความแข็งมันลดลงครับ ประมาณนั้นครับ อันนี้โชคดีหน่อยที่ฝนตกมาเลี้ยงด้วย นี่ระบบท่อน้ำทิ้งเขาก็ต้องมีการอุดปลายท่อไว้นะไม่งั้นเดี๋ยว ดินครับดินที่อยู่ในไซต์งานมันจะ อาจเข้าไปอุดระบบระบายน้ำได้ครับนี่ก็ต้องมีการอุดเอาไว้
หลังจากงานคานคอดินเรียบร้อยนะครับเทแล้วก็แกะแบบเรียบร้อยแห้งแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเป็นระบบท่อน้ำทิ้งครับแล้วก็ระบบส้วมระบบส้วมก็คือบางคนอาจจะใช้เป็นบ่อส้วมซึมที่เป็นปลอกกลมๆนะครับผมแบบนั้นก็ได้ครับผมหรือว่าจะเอาเป็นแบบเป็นถังแสกก็ได้ครับที่บำบัดด้วยระบบจุลินทรีย์นะครับแล้วก็มีระบบน้ำให้ตัวน้ำที่มันล้นมันออกท่อน้ำทิ้งปกตินะครับก็จะไม่ต้องดูดส้วมบ่อยถ้าเป็นถังแสกก็อาจจะไม่ได้ดูดส้วมเลยนะครับเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นส้วมซึมเนี่ยถ้าช่วงหน้าฝนก็อาจจะมีปัญหาแบบน้ำในดินมันอาจจะหนุนขึ้นมาครับแล้วแต่ชอบว่าจะเอาแบบไหนมันก็ไม่มีผิดมีถูกเนาะส้วมซึมก็มีข้อดีของมันครับแล้วก็ถังแสกนี่ก็มีข้อดีของมันเอาละครับเรามาดูกันในส่วนของท่อน้ำทิ้งที่ออกมาจากตัวอาคารกันบ้างนะครับจากห้องน้ำชั้น1หรือห้องน้ำชั้น2ก็ตามรวมถึงท่อส้วมต่างๆนะครับผมอ่างล้างหน้าพวกท่อเดรนอะไรพวกนี้นะครับก็จะมาลงมาลอดใต้คานคอดินไว้หมดเลยนะครับผมหรือบางคนก็อาจจะออกแบบใหม่ครับก็คือตอนที่หล่อคานคอดินอาจจะวางแบบเป็นบล็อกไว้ที่ตัวคานคอดินให้มันเป็นรูไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะเทแบบ แล้วก็พอแห้งปุ๊บเนี่ยพอแกะแบบมันก็จะเป็นรูให้เลยหรือเขาเรียกอย่างว่าการวาง sleeve นะครับ แล้วเราก็จะได้สอดท่อเข้าไปได้ครับก็คือสอดท่อน้ำทิ้งที่ระหว่างตัวคานคอดินได้เลยครับลอดใต้คานนี่จะดีกว่านะเพราะว่าเนื้อตัวคอนกรีตที่เป็นตัวคานคอดินเนี่ยมันหนาแน่นกว่านะมันไม่ได้เว้ารูเว้าอะไรไม่ได้ควานไว้อย่างนี้นะครับน่าจะมีผลกับความแข็งแรงของตัวคานคอดินระดับหนึ่งอยู่ครับ ก็คร่าวๆโดยประมาณครับเลือกเอาเลยครับ
คือเริ่มวางท่อแล้ว ท่อน้ำทิ้งระบบ ระบายน้ำครับพื้นฐาน ห้องน้ำโน่นนี่นั่นแล้วก็ พอวางเสร็จก็ถมดินครับ ถมดินให้ เสมอกับคานคอดินครับ ประมาณนี้ ท่อดำๆนี่คือ ท่ออัดน้ำยาฆ่าปลวกนะครับ นี่ครับ ท่ออัดน้ำยาฆ่าปลวกนะสีดำๆเผื่อไว้ก่อนครับ เดินไว้รอบคานคอดินเลย ประมาณนี้ แล้วก็จุดที่อัดน้ำยาก็จะอยู่ด้านหลังครับตรงนี้เข้ามาดูได้แล้วรถมันเขาถอยไปด้านฝั่งนู้นแล้วนี่คือท่อ ที่จะใช้อัดน้ำยาเข้าไป ห้องหนึ่งมี3ท่อ
Episode นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะลงเพิ่มเติมใน บ้านน้อยน่าอยู่ The Series episode 3นะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ episode หน้าครับสวัสดีครับ
My name na Ovuvuen Vuenvuen Enyetuenwenvuen Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvuen Vuenvuen Enyetuenwenvuen Ugbemugwem Osas.
Evu.
Ovuvuen Vuenvuen Enyetuenwenvuen Ugbemugwem Osas.